ล่มภูเขาเอาไปสร้างตึก ลุงว่าเหมือนต๋าหันนะกะ โอ้ย นั่นนะกะ ไปแล้วแน่นะ ก็เลยว่ามันก็เดิกนักแกนะครับนะ เวลานั้นมันก็เดิกนักแกแล้วเนาะ ไปแล้วเน่อ จุกู้ จุกู้เจ้านะกะ เจตนาอุ่นใจ๋นะครับว่า ฮิ้วนะ <coughs> โอ้ ไปนั่งฟังหมูเน่าไลฟ์นะกะ ดูคอมเมนต์ของพวกเขานะ เรางงได้คำว่ารักลุงป้า <laughs> นะครับนะ นะครับ มันพวกนี้ครับ มันก็เหมือนกับฝั่งธรรมะนะครับ ธรรมะกับอธรรมอะนะครับ เขาก็จะรักของเขาเนี่ย ก็คือนะครับ รักโจรนะครับ เนี่ย เห็นไหมล่ะ รักโจรยังคลั่งไคล้ในโจรนะครับ นะครับ คลั่งไคล้ในโจร ยังรักในโจรอยู่นะครับ โจรนี้นะครับ เห็นไหมล่ะ ลองสังเกตเลยนะครับ ลุงป้าในส่วนมากไม่ได้ทำมาหาแดกอะไรสักอย่างนะครับ ไม่ได้ทำมาหาแดกหาเหี่ยวอะไรสักอย่าง แต่มีเงินซื้อนั่นซื้อนี่ขยายออกเรื่อยๆ เห็นไหมล่ะ อันนี้แหละนะครับ เขาเรียกว่าเขาไปเจอหลุมนะครับ ไปเจอนะครับ บ่อเงินบ่อทองนะครับ ก็หลอกไปเรื่อยๆ นะครับ เห็นไหม คนพวกนี้มันไม่ยั่งยืนนะครับ ทรัพย์อะไรก็แล้วแต่ที่ได้มาด้วยกันด้วยไม่ได้เป็นการออกเหงื่อออกอะไรเนี่ยไง หลอกชาวบ้านเข้าไปวันๆ น่ะ ทรัพย์พวกนี้นะครับ มันเป็นทรัพย์ที่ไม่ยั่งยืนนะครับ ไม่ยั่งยืนแน่นอนนะครับนะ นะครับ พวกนี้นะครับ เดี๋ยวมันก็ไปนะครับ เดี๋ยวมันก็ไป แล้วก็มันก็จะล่มสลายนะครับ พวกนี้จะล่มสลายเร็วนะครับ เขาเรียกว่าทรัพย์ที่มาด้วยนะครับ คำด่าคำแช่งนะครับ บางทีก็โอนไปแล้วนะครับ คือไปหลอกไปลวงอะ ทรัพย์ที่ได้มาจากการหลอกลวงเนี่ย มันไม่มีความเจริญนะครับ นะครับ มันไม่ยืนยาวนะครับ เหมือนในอีดากดำเห็นไหมล่ะ มันไปโกงเขาอะ มันไปฉ้อโกงเขานะครับ เอาใบโฉนดเอาไปจำไว้ที่เขา ใบโฉนดปลอม ไปจำที่เขาแล้วก็ได้เงินมา แล้วผลสุดท้ายเป็นไง 2 ล้านกว่านะครับ เห็นไหม ผลสุดท้ายมันก็อยู่เป็นยังไงนะครับ มันก็ต้องหากลุ่มมันให้ได้ หาพวกเดียวกันให้ได้นะครับ มันถึงจะแข็งแกร่งนะครับ แต่ถ้ามันคนเดียวมันก็อยู่ไม่ได้ ไอ้จำเลยก็เหมือนกัน มันจะมาอยู่กับคนดีอย่างเราไม่ได้นะครับ มันจะมาอยู่คนดีๆ อย่างเราไม่ได้นะครับ เพราะมันไม่ได้อยู่ในกลุ่มเดียวกัน มันคัดค้านกัน คือไอ้พวกนี้มันต้องการได้เงินไงนะครับ เงินทองเป็นของนอกกาย แต่ก็ทำให้พวกมันน่ะสบายได้นะครับ ซื้อนั่นซื้อนี่ได้ เอาทองปลอมไปจำนำมั่งนะครับ ท้ายที่สุดแล้วก็มาอยู่ด้วยกัน เห็นไหมล่ะ นะครับ นะครับ ไอ้อาตมากับไอ้นาฮีเนี่ยมาอยู่ด้วยกัน สรุปแล้วนะครับ ใครเป็นเหยื่อนะครับ ก็ญาติโยมไงเป็นเหยื่อนะครับ เห็นไหมล่ะ ญาติโยมอะโดนโกงไปเป็นแสนน่ะนะครับ มันน่าจะรู้เห็นเป็นใจกันนะครับ เห็นไหม พวกเนี้ย กลุ่มเนี้ยนะครับ มันน่าจะรู้เห็นเป็นใจกัน นะ ลังอย่างกับไอ้ตามากับไอ้นาฮีเนี่ยแล้วก็โยมแก่ๆคนหนึ่งเนี่ยนะครับรู้ว่าเขามีเงินไงนะครับเอาทองไปได้เดี๋ยวนะก็เดี๋ยวอาตมาประกันให้นะครับพอหลังจากอาตมาประกันให้ไปตรวจสอบว่าเป็นไงนะครับพวกนี้มันไม่สนใจนะครับต่อให้ขาดญาติโยมไปคนหนึ่งเดี๋ยวมันก็คนใหม่ก็เข้ามานะครับมาติดอยู่กับดัก นะครับเหมือนคนตกเบ็ดนะครับ นะครับเหมือนคนตกเบ็ดมันก็ตกไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันก็ต้องปีปลามากินเบ็ดนะครับเห็นไหมนะนะครับตราบใดที่ยังมีเหยื่ออยู่เนี่ยนะครับมันปลามันก็ต้องติดเบ็ดอยู่แล้วนะครับแต่พวกนี้มันใช้นะครับเหยื่อนะครับเขาเรียกเหยื่อนะครับเหยื่อเขาเรียกว่า มันเป็นคนมารน่ะเหยื่อของมารผจญนะครับมันพวกมารนี่มาส่วนมากมันก็จะทำลายนะครับธรรมะนะครับพวกมารเนี่ยนะส่วนมากมันเข้ามาก็เพื่อที่จะทำลายธรรมะ นะครับนะพวกมารผจญน่ะมารจะมันเอามาคำว่าธรรมะอาตมาแปลว่าสารนะครับอาตมาแปลว่าตัวเขาโน่นนะครับนะ <laughs> ว่า นะครับไอ้พวกอาตมาเนี่ยมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับนะทองราคาขึ้นก็เอาไปนะครับขายนะครับ กำไรนะครับปลอมจ้อยนะครับว่า แปลกมากเนาะนะครับพวกเขาพูดได้แค่ลุงป้านะครับโดนใส่ร้ายลุงป้าน่าสงสารนะครับนะ เขาเรียกว่าพวกนี้นะครับมันเหมือนกับมันตกหลุมไปแล้ว นะครับมันตกหลุมไปแล้วนะครับ พวกนี้เรามันดึงไม่ขึ้นแล้วนะครับตรงนี้เราก็ปล่อยเขานะครับเดี๋ยวถึงจุดจุดหนึ่งนะครับถึงจุดจุดหนึ่งนะครับแล้วพวกเขาก็จะรู้นะครับพวกเขาก็จะรู้เหมือนคนเราเป็นวัยรุ่น นะครับตอนนี้มันกำลังคลั่งไคล้ไงนะครับกำลังคลั่งไคล้เหมือนเป็นวัยรุ่นแล้วพอไปถึงจุดจุดหนึ่งน่ะมันก็จะทิ้งแล้วครับแล้วมันก็จะเสียดาย นะครับ นะครับมันก็จะเสียดายนะครับคนเราเนี่ยครับถ้านะครับ ถ้า เขาเรียกว่าถ้าเรานะครับทันยุคทันสมัยจริงนะครับทัน